จินตนาการหน้าตาพวกเราเป็นยังไงอะไรคือดวงอาทิตย์อะไรคือความอุ่นและความรักหน้าตาเป็นไงอย่างเงี้ย
นี่ จะเขียนนิยายเหรอจ๊ะ
อ่ะลุงลุง
เนี่ย
วงต้วง
ลุง
ให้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 ลุงต๋องมาอุ้มไหมให้ลุงต๋องมา
ลุง
วงต้วง อะ อะจะเขียนนิยายเหรอ
ยิ้ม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 
ให้ให้ลุงต๋องมาอุ้มไหมให้ลุงต๋องมาอุ้มไหมอ่ะ
ยิ้ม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 
วันหนึ่งเจ๊
ต๋องลองไปแย่งอุ้มมาพี่ถือให้
วันหนึ่งวันหนึ่งถีบลองนะหลุดมือเผลอใจเลยนะ
ไม่
ไม่
อ่ะต๋องต๋องลองไปแย่งอุ้ม
คุณเล่น
เขา
จากพ่อเขาดิ
มา ให้มึงสองอุ้มนะขอสองอุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อยนะ
เอาไง
เฮ้ยเจ๊ไปเว้ยคราวนี้ไปเว้ย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จอีกทีอีกที
ไปป่ะไปกับไปกับไปลุงตองป่ะ
อีกที
ไปมึงสองมา
ได้ยินเสียงนะ
ไปมึงสองมาไปมึงสองนะ
คุ้นเสียงแล้ว
ไปมึงสองนะเฮ้ยไปเว้ย
ไม่สนิทจะได้ไงวะไม่ได้สนิทเลย
ไปป่ะ ไปป่ะ ไปป่ะ
ไปไป
ไม่ไปถึงเวลาไม่ได้ไปจริงอ่ะเราลอง
ไปป่ะ
เออถึงเวลาไม่ไปจริงหรอกมาเอาไปมึงสองมาไปมึงสองไปมึงสองมา
ลองอ่ะลอง อ่ะลอง
ไปป่ะ
อ่ะ
ไปของสองอุ้มหน่อยนะของสองอุ้มหน่อย แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
แค่นี้ลุงต่องก็ชื่นใจแล้ว
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
โอ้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 
เอาคนนี้มั่ง
ดู
ยิ้มอ่ะ
แม่แม่ได้ไหมคะ
ดูหน้าดิ
อ้วนนะน้องเอ้ย
ผมอะ ลองหลับตาแล้วลองฝึก ครึ่งค่อนวันนะคำโน่นคำนี่ ผมอยู่ไม่ได้ สำหรับผมนะผมอยู่ไม่ได้แล้วผมมีเรื่องเล่านะ ผมเคยช่วยเคสแบบปาฏิหาริย์มากสามสี่เคสไม่มีเคสหนึ่ง น้องเนี่ย นั่งอยู่รถกับแฟนปรากฏว่าตรงผ่าไฟแดงปั๊บ น้องนี่ดับไปเลย พอดับปั๊บน้องกรี๊ดจนหมดเสียงเลย ภาพที่เห็นนะมันไม่มีอะไรเลย เหมือนคนตาบอด แต่เคสนี้ปาฏิหาริย์มากเชื่อผมไหม มาหาผมอะ มาหาผมปั๊บคือเขามองไม่เห็นมาเป็นอาทิตย์เลยนะ เห็นเฉยเลยอะ
เหมือนเขาช็อกไปแล้วจากคนที่เคยมองเห็นได้อยู่ๆก็คือช็อกแล้วก็มองไม่เห็น
แล้วแล้วสิ่งที่
ดูทำปาก
เขาคิดในตอนนั้นคือเขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้
ดูอ้วนทำปากอ้วน อ้วนคุยอะไร
อย่าลูก
ฮะคุยอะไร
ตอบพ่อไง
ทำอะไรทำปากทำไมคุยอะไรอ้วนคุยอะไรอ้วน
คุยกับพ่อไง
ฮะ อ้วนคุยอะไร คุยอะไรลูกหนูคุยอะไร
คุยอะไร
เนี่ยเขาจำเสียงได้หมดแล้วนะ
แม่ป๊อปถ้าน้องบอกว่าได้ยินเสียงพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาจะชอบจะชอบมาก
ต้องเสียงสองเลยนะต้องแกล้งกันกับ
อ่าเจี๊ยบเจี๊ยบลองลองเรียก
เออเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรทำปากพูดอะไร
อาจารย์ อาจารย์วะจ๊ะจิงจ้าวะจ๊ะจิงจ้าวะจ๊ะจิงจ้า
เนี่ยแสดงเขาจำเสียงทุกคนได้หมดแล้ว
จำจำน้องจำเสียง
ที่อยู่
เขามีพรสวรรค์พิเศษเพราะว่าในเมื่อใช้ดวงตาไม่ได้น้องก็ใช้ประสาทหูที่ใช้ได้ดีมากกับการสัมผัสกับการสัมผัสได้ดีมากอย่างเช่นตอนนี้นะคะเขาจะรักแม่เขามากติดแม่
จ๋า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 ลูก อืม
อ่ะอ่ะอ่ะติดแม่มาอ่ะแม่อ่ะ
มาก
ไปกับแม่ไปไป ไปกับแม่ไหม
มาน้องเอ้ย
ติดแม่มาไปแม่มา
ไปแม่
อ้วนเอ้ยอ้วน
อ้าวทำไมไม่เห็นเหมือนลุงต่องเมื่อกี้เลย
ไม่เมื่อกี้คลิกคืนคือคืน
โอ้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 
ไม่เห็นเหมือนลุงต่องเมื่อกี้เลยพอบอกจะไปอยู่กับแม่โอ้โหร้องไห้อยากจะไปอยู่กับแม่
โอ้โอ้อ่ะ
ธรรมดา
ใครปุ๋งปุ๋งอยากโอ้ ปุ๋งปุ๋งปุ๋ง
อย่า
ใครผายลมปุ๋งปุ๋งปุ๋ง
อย่าอย่าหักหน้าแม่มาอ่ะเดี๋ยวดูนะเขาติดแม่มากค่ะ
อ่าไปกับแม่
น้องเอ้ยอ้วน
โอ้ยโอ้ย
อย่ารีบหันลูกเดี๋ยวคอโอ๊ย อยากอยู่กับพ่อเหรออ่ะแม่อุ้มก็ได้มามามา
อ่าไปกับแม่
อ่ะตาตาตา
อ้า
อ่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้
โอ้ยอยาก
เดี๋ยวต้องร้อง
โอ้
ไปหาแม่แค่นี้ก็รู้แล้ว
เดี๋ยวให้ไม่ไม่ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนอยากมา
แค่
อ๋อ
หาเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำอีกแล้ว
นี้ก็รู้แล้วว่าอยากมาหาแม่
รู้รู้ว่าอย่ามาแม่
เออแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอยากมาหาแม่มาก
โอ้ รักหนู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 
ใช่ไหม
ใช่
รักหนูรักหนูนะรักหนูครับรักหนูครับ
อืม
รักลูกรักลูกรักลูก
ว่าง
อาจจะง่วงนอนก็ได้เพราะเข้าห้องนอนมา
แล้วพอผมก็บอกว่ากอย่า วันนี้หนูมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง แต่หนูจงจำไว้ว่า ทุกครั้งที่หนูลืมทุกครั้งที่หนูตื่นหนูรู้สึกตัวเนี่ย จะมีแม่กับพ่อและใครหลายๆคนน่ะอยู่ข้างหนูตลอด ทุกคนไม่เคยปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวแม้สักเสี้ยววินาทีผมบอกลูกผมเนี่ย ว่าทุกครั้งที่หนูนอนหลับ สบายหนูอาจจะรู้ว่าชีวิตหนูมันสบายแต่ทุกครั้งที่หนูตื่นหนูรู้สึกตัว หนูจำไว้ว่า ก็ย่าจำไว้นะว่า จะมีทุกคน
ฟังพ่อพูดนะ
อยู่ข้างหนูทุกครั้ง ทุกวินาทีไม่มีวินาทีไหนที่หนูอยู่คนเดียว
ไม่เคยปล่อยให้หนูโดดเดี่ยวอยู่แล้วเนาะ
แม้ แม้กระทั่งตอนหนูหลับผมบอกเขาเขายิ้ม
ว่าง ว่างตัว
หนูจะไม่โดดเดี่ยวต่อจากนี้ไปที่มีพวกเราเข้ามาโลกของหนูจะไม่มืดพวกเราจะเป็นดวงตาและเป็นแสงสว่างให้หนูเสมอฉะนั้น
ว่าง
ไม่ต้องติดแม่ใครเห็นนะเพราะว่าแม่คะเดี๋ยวอีกรอบนึง
เดี๋ยว เอาหาแม่มา
แม่
อ๋อ
ไม่หักหน้าแม่นะที่แม่บอกอยากหน้าแม่ขอร้องไม่หักหน้าแม่โอเคไหม
อ่ารู้เรื่อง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 ทางนี้รู้เรื่องอะ ทางนี้รู้เรื่องมาหาแม่ไหม
โอเคอันนี้คือมาละ
อันนี้มาแล้ว
จ้ะอาตาตาแม่เอง คิดถึง
โอ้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 
ไม่คือแบบ
โอ้โอ้รักรักรักหนูรักหนูรักหนูครับพ่อรักหนู
เอ้ ยจริงๆน้องอยากไปหาแม่แหละใช่ป่ะน้องเออ
ใช่แต่อันนี้คือแบบ เดี๋ยวทำใจไม่ได้เธอแบบ
พ่อรักหนู
เออ
พอพ่อเพิ่งอุ้มเมื่อกี้เอง
พ่อรักหนู
เออ
เออ พ่อเข้าไล่พ่อทำอะไรอุ้มวันไม่ถึงสามชั่วโมงที่เหลือแม่หมดเลยใช่ไหมคะแม่ก็รักเอ่อคุยอย่างอื่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยลอกมาใหม่เดี๋ยวใหม่
คือ คือบอกแล้วว่าบอกผมบอกเขาทุกครั้งว่าเวลาเขา ตอนนี้เขาเขาอาจจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องผมไม่สามารถรู้ได้แต่ผมจะบอกเขาทุกวันว่าหนู หนูโลกอยู่โลกมืดจริง แต่โลกของมืดที่หนูอ่ะ ต่อให้มันมืดหรือมีแสงสว่างในตัวพ่อกับแม่เนี่ย จะมีพ่อกับแม่และหลายหลายหลายคนอยู่ข้างหนูตลอดเวลา บอกแล้วทุกวินาที
คือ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 
พ่อกับแม่และ คนของพ่อกับแม่ไม่เคยปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว แม่กระซิบไปลูก
อ๋อเดี๋ยวแกล้งร้องไห้ใหม่นะเดี๋ยวแกล้งร้องไห้พ่อดีใจใหม่นะ
อ๋อลูกบอกเหรอ
สอนลูกสอนลูก
เปี้ยงเปี้ยงหาย
เดี๋ยวถ้าแม่ขอหนูแกล้งร้องไห้เลยนะพ่อจะได้ดีใจ
เปี้ยง หาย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 
พ่อพ่อแม่อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะคะปกติลูกติดแต่ถ้าไปอยู่ในอกพ่อเขาแล้วเขาก็แบบ เดี๋ยวร้องไห้นะถ้าแม่แย่งร้องไห้โอเคนะโอเคนะ
เออเออ
อ๋อบอกลูก
เออเออยักหน้าด้วย
อ๋ออ๋อหนูบอกลูกก่อน
ใช่ใช่ใช่เพื่อพ่อดีใจไงเดี๋ยวถ้าแม่มานี่ร้องไห้นะนะโอเค
ยักหน้า
อ๋อหนูสอนลูก
อ่า ใช่ใช่ อย่าเพิ่งยังยังไม่ได้ขอเลย
ยัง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 
ยังไม่มาเลยยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้เพื่อน
แสบเก่งจังเลยคุณพ่อ
เล่น
หิวปุ๊บปุ๊บยัง
อ่ะมามาไปนมหน่อยนั้นนั้น
เอาแม่ป่ะ
ไปกินนมดีกว่ากินนมไปกินนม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 
ไปลูกไป ร้องร้องเลย
โอ้
สอนไว้สอนไว้สอนไว้
โอ้ซักชั่นก่อนมาเอาไปซักชั่นก่อนโอ้โอ้พ่อไปซักชั่นมา
ชงนม ชงนมชงนม
ไป
กินหมดเลย
จ้าจ้าจ้า
เอออ่ะอ่ะโอ้โมโหโมโหละ
กินนมไปกินนมโอ้ไม่รู้
โอ้โอ้
โมโหละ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 
ถอดแล้วถอดจ้าจ้าจ้าไปซักชั่นก่อน
มา
ซักชั่นจะให้ดูไม่ได้เพราะเป็น
ไม่ได้
อืม
เป็นภาพ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ในห้องรอก่อน
เดี๋ยวให้น้องให้น้องซับชั้นก่อนนะ
ครับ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 
มาน้องมาน้องมาน้องมา
อ่ะรู้
แม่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 สอนลูกว่าไงอ่ะ
อ้วนเอ้ยถ้าแม่อุ้มอ่ะ
ไม่ได้หลับปะเนี่ยแกล้ง
แกล้งแกล้งร้องไห้นะเพื่อให้พ่อพ่อแม่ดีใจ
ไม่ ไม่ใช่เขาแกล้งหลับว่าแม่กำลังมารับเขาเนี่ยเนี่ยเขายิ้มเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวไปจับจับจับไป
จะแกล้งร้องไห้แม่ทำไม โอเคนะอ่ะมารู้เรื่องมา มา
อ๋อ อ่ะ
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้ามาจ้าพ่อไปแล้วก็โอเค
เออ เรียบร้อยไปกินนม
ไปกินนมนอนสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเลย ไปพ่อกับแม่ก็จะนอนแล้วไปเหมือนกันเลยพรุ่งนี้